ครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมนายพีรัช จันทิมานะครับ วันนี้จะปามาตี้กองร้อย อส ตี้ 9 ก็คือกองร้อย อส แม่ใจของเรา มีปี้ๆ อส นะครับ จ้วยกั๋น วันนี้เฮาจะมา เฮาทำเป๋นกั๋นประจ๋ำอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เฮาจะทำใหม่นะครับ บ่เกินก็ปลูกสะปะนะครับ วันนี้เฮาจะมาปลูกนะครับ ของตี้กิ๋นได้ทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างตี้กิ๋นได้ ก็เอามะนาวมาใส่ใหม่เนาะ เอา อันนี้ผักแคนะครับ อันนี้ก็จะปลูกมะเขือส้มนะครับ เพราะหน้านี้ผักกงผักกาดอย่างเพิ่งเก็บไปนะครับ ปุ้นกับหอมป้อมนะครับ มีถั่วตวย แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะปลูกหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก่อนตี้เฮาจะไปหื้อหมู่บ้านเปิ้นทำเนาะ กองร้อยนะครับ ของ อส แม่ใจก็ปลูกนะครับ ต่อไปใผแวะเวียนมาอำเภอนะครับ เฮาก็จะแบ่งปันมาเด็ดมากิ๋นได้เลยนะครับ แต่ก็มาจ้วยกั๋นฮดน้ำตวยนะครับผม